สวยมาก อันนี้ดีมาก โคตรจึ้ง โคตรห้อง โคตรเลิศ โอ้
เจ้าของห้องเดียวกันนี้ ถือว่านะครับขบวน รถผาแดงนี่นะครับงาม นะครับเพราะว่า
สวยมาก เลิศมาก ดี ถูก
ผาแดงในขบวนสุดท้ายขบวนพิเศษของเรา
ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ
ไอดอลคนดังนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นผาแดงนะครับ แล้วก็การส่งเสริมประเพณีบุญบั้งไฟของตำบลนาอุดมในครั้งนี้นะครับ หลังจากที่ขบวนเข้ามาส่งนะครับ ก็ท่านก็จะมาร่วมนะครับร่วมร้อยรำร่วมกับครูเราครูใหญ่นะครับ แล้วก็ ยกผาแดงนะครับในการร้อยรำด้วยนะครับ แสดงด้วย ในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นการแสดงของ
ประสงค์นี่จัดงานใหญ่นะครับผมมางานลอยกระทง นะครับสาวน้อยเพชรแพงมาบ้านแล้วมือจัดใหญ่ขึ้นเอาตัวเพื่อท่านนายกนะครับเรียกประสงค์ผู้น้อยใจใหญ่ได้ดิ นะครับน้อยใจใหญ่มากหลามากข้างๆพี่มา จะไปใกล้พ่อใหญ่เอ๋ พ่อใหญ่สารจะไปใกล้มาตั้งที่ดิ แต่พ่อ นะครับลูกหลานน้องกินเด็กก็รอลูก กินเด็กก็รอ
กินปลาแดกบองนี่แหละครับ
เอาหนักกระลางกินปลาแดกบองเด้อ เอาไปผู้ที่จะคุกเนี่ยกันปลาแดกบองที่รอขึ้นเขาเนี่ยนะครับเพื่องานประเพณีของเรานะครับ ขอขอบคุณคณะกระบวนทุกกระบวนนะครับขอขอบคุณพี่น้องกองเชียร์ให้กำลังใจนะครับจากวิ่งคนให้กำลังใจ กับบมวลนะครับมือนี้มาทั้งมือนะครับ ทีมให้ทีมมาวัดละมือนี้น้อมมาเบิ่งขบวนกับขอให้การจัดงานของพี่น้องชาวตำบลนาอุดม โดยการนำของท่านประสงค์นิกร
<laughs>